สวัสดีนะคะท่านผู้ชมพบกับช่องน้องมิว channel นะคะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่ กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะตำบลอโปนอำเภอบัวเชษนะคะ วันนี้ก็มาตามหาแนวทาง เด็ดๆเอากับ เอาไปฝากกับท่านผู้ชมอีกนะคะ เพราะว่าก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วเนาะ วันนี้ก็สิบห้าแล้วพรุ่งนี้สิบหกก็ จะถึงสิบเจ็ดแล้วนะคะท่านผู้ชม จะถึงวันที่รอคอยกันเนาะวันที่ รอคอยจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันในวันที่สิบเจ็ดนะคะวันนี้ก็เลยมาตามหาแนวทางใหม่ๆแนวทางเด็ดๆเอาไปฝากอีกนะคะ วันนี้ก็ต้องขอฝากช่องน้องมิว channel ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปเด็ดๆจากช่องน้องมิว channel นะคะ เดี๋ยวเรา ไปหาแนวทางเด็ดๆกันเลยนะคะท่านผู้ชมไปกันค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณนะคะท่านผู้ชมบริเวณ กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะจุดที่แอด ยืน พูดอยู่เมื่อกี้นะคะก็เป็นศาลาหลังใหม่นะคะที่ประดิษฐานหลวงปู่สวงองค์ใหญ่นะคะท่านผู้ชม ก็นี่นะคะ ก็ลงจากตรงนั้นมาก็ จะไปตรงกระท่อมหลวงปู่นะคะ
เนี่ย เนี่ย
เห็นเป็นตัวไหนเนาะ
เจ็ดห้าสาม
เจ็ดห้าสาม
ตัวนี้เป็นเจ็ดห้าอันนี้
นี่เป็นสาม เห็นแต่สามไม่ <laughs> เห็นเจ็ดห้าอยู่ตรงไหนคะ
ห้าสามบ่ค่ะ
เจ็ดเจ็ดอยู่ตรงไหนพี่
ตัวนี้พัดเป็น
อันนี้อันนี้สามห้าเนาะ
จ้ะ
มันมัน มันสามห้าเจ็ดห้าอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
บางทีก็เบิกไปสามห้าบางทีก็เบิกไปเจ็ดห้าเนาะยาย
แต่ว่าแต่ว่าเห็นอยู่เทิง วัดเพิ่นนะ ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
ยายสามเจ็ดห้ายายไงยายยาย
แม่มันนี่ เออแบบตัวเดียวกัน
สามเจ็ดห้าเนี่ยอันนี้สามอันนี้เจ็ดอันนี้ห้าค่ะ
เออตัวนั้นเห็นเจ็ด เจ็ดห้าสาม
โอ้
อ๋อมัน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 มีแว่นขยาย
ห้าใหญ่บ่ค่ะ
นี่ไง
สามสามเห็นอยู่สาม
นี่ค่ะ
จ้ะ
นี่นี่สามนี่เจ็ดนี่ห้านี่สามค่ะ
จ้ะ
สี่ตัวแล้วค่ะ
สามเจ็ดห้าสามตัวข้างหลังข้างหลังก็ใหญ่เนาะ
ค่ะค่ะ
จ้ะ
จุดนี้เนาะ
ค่ะ
เห็นแล้ว
จุดนี้เนาะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดตรงนั้นเจ็ด
สามเจ็ดห้าเนี่ย
สามเจ็ดห้าสาม
สามเจ็ดห้าสามสี่ตัว
สี่ตัว
ต้นมะขาม
เพิ่นเพิ่นบ่ให้สามเพิ่นให้สองสี่
โอ้มาแต่ไสก่อนค่ะแม่มาแต่ไสคะ
แต่อุบลจ้ะ
อุบลราชธานี
มา
โอ้
มาจากไหนคะ
หนูบอกหนูเป็นแอดมินอยู่แถวๆนี้แหละค่ะ
อ๋อเหรอคะ
จ้ะ
ค่ะ
อืม
ช่อง YouTube ค่ะ ช่อง YouTube ช่อง YouTube ค่ะ
เอ่อเดี๋ยววัดหนังที่ว่าเรือหันบ่ค่ะ
จ้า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 
วัดเรือล่มมันบ่ค่ะเคยไปบ่ค่ะ
ยังบ่เคย
ยังบ่เคย
วัดยังเกาะมาโน่
เคยจะดู
วัดเทพชัยมงคลจ้ะ
คนแต่ว่าเขาเรียกว่าวัด
อยู่หมก
เรือล่ม
จ้ะ
วัดยังเกาะ
วัดเทพชัยมงคลค่ะ แต่เป็นวัดเรือล่มที่เขาเอาเรือ
ขยองขยองนะ
จ้ะขยองค่ะ
ไม่เคยจะดูในตัวนี้
ดูดูในยูทูบ
เคยไปหรือบ่ไปไปน้ำกันนะ
โชคดีบ่ค่ะแม่โชคดีบ่ค่ะ
ได้เรื่อยอยู่กับ
อ๋อ
มาจากเทื่อแล้วค่ะอยู่นี่มา
ตรงนี้มาครั้งแรก
อ๋อมาครั้งแรกมา
คนเคยมา
โอ้มาครั้งแรกก็เห็นตัวเลขเลยเนาะ
ต้นมะขามหลวงปู่ด้วยค่ะนี่ค่ะต้นต้นมะขามหลวงปู่สวงมะขามหวาน
เดี๋ยวว่าวกับเพื่อนนี่มันสำคัญ
แต่ว่าใหญ่มากกว่าที่ลูก
อะไรนะคะ
ว่าวว่าวกับหลวงปู่สัมพันธ์
บอกงูว่าเบิ่ง
พูดกับหลวงปู่อย่างนี้เหรอ
ว่าเบิ่งอยู่
ว่าวว่าว
ว่าวว่าวอย่างนี้เหรออ๋อว่าวก็กับ
ไม่ไม่มีความเป็นอย่างกันกับหลวงปู่ว่าวเนี่ย
อ๋อว่าวนี่ใช่ไหมคะที่มาที่ไปก็คือหลวงปู่สวงชอบเล่นว่าวตั้งแต่เด็กแล้วก็ไก่ค่ะสัญลักษณ์ของหลวงปู่สวงก็จะมีว่าวและไก่
ไก่เรียกว่าปีเกิดบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าท่านใดอยากมาถวายว่าวหรือถวายไก่ก็ได้ให้กับหลวงปู่ค่ะ
บางคนที่เขามาขอโชคขอพรอะไรเขาสำเร็จก็เขาเขาก็
โศกเขาก็มีไก่แก่แบบบอกร้ายเนาะ
จ้ะนั่นแหละเขาก็จะเอามาถวายเวลาเขาขอพรเรื่องการงานอะไรก็ช่างนะคุณพี่แล้วสำเร็จเขาก็จะถวายว่าวถวายไก่แล้วแต่เขาบนไว้อะไรไว้อะจ้ะก็แล้วแต่ใครสำเร็จเรื่องอะไรเขาก็นี่
เจ้าไก่แก่ขาวคูนึงมากถวาย
ลอดกระท่อมปูก็ได้ด้วยกันลอดกระท่อมปูก็ได้ด้วยค่ะ
ลอดจุดนี้
จ้ะ
จ้ะ
สามเทียเพราะว่ากระท่อมละสังขารปูอยู่นี่ค่ะค่ะ
เป็นคนสุรินทร์เลยเหรอคะ
ค่ะนี่เป็นคนสุรินทร์โดยตรงเลยค่ะเป็นคนอำเภอสังขะอยู่อยู่บ้านเรือล่ม
อยู่บ้านเรือล่ม
ค่ะอยู่บ้านขยอง
จ้ะบ้านขยองวัดเรือล่มนะคะ
ได้ได้รู้อยู่ปะคะ
ก็บ่ค่อยได้ได้ปานใดหรอกค่ะได้แน่บ่ได้แน่หรอกค่ะจ้ะก็บ่บ่ได้ได้ทุกงวดนะแต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะจ้ะ
งวดนี้เดี๋ยว
เคยมาแต่ว่า
งวดนี้เดี๋ยว
ชื่อเสียงเพิ่นดังดังแต่ว่าบ่ได้เคยมานะ
งวดนี้บอกงวดนี้เหรอ งวดนี้ก็ชอบไอ้นั่นแหละเนาะที่ปู่ประทับร่างก็ให้เนาะ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่
หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
อ่ะปู่ประทับร่าง
อยู่กระท่อมสูงนะ
ท่านท่านให้ถูกมา
หลายงวดแล้วล่ะ
หลายงวดแล้วค่ะ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเหรอคะงวดนี้
ค่ะ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้า
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าแต่งเราจะติดต่อไปได้นะ
เออเอาเบอร์เพิ่นขึ้นเหรอ
อ๋อเบอร์โทรค่ะเบอร์โทรก็ได้ค่ะ
จ้ะ หรือเข้าไปดูในช่อง YouTube ก็ได้คุณพี่
ค่ะ
โอ้ยมันเยอะมากทูบมัน
นะ
มันมันเยอะมากมันรู้จะเข้าช่องไหน
ก็ก็ ดูช่องมณี channel แล้วก็มิว channel ค่ะ
เออ
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
ค่ะวันนี้ก็มิว channel
เออ
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
ก็มิว channel
จ้ะ
เอาบ่ฮู้เนาะค่ะติดตามไปในช่อง YouTube
ก็แต่ว่าก็ติดตามอยู่แต่ว่าลางเทื่อมันก็หายหาย
อ่ะอ่ะเบอร์อะไรฮะ ขอเบอร์ฮะ
อ่ะเขาเอ่อเดี๋ยวต้องปิดไว้ก่อนเนาะ ศูนย์เห็นแล้วนะคะเนาะ จะเป็นรูปหัวใจบ่ค่ะข้างล่าง
ตัวเทิงนั่น
ไหน
ตัวเทิงเห็นอยู่ค่ะแม่เห็นตัวไหนคะ
เนาะ แม่เห็น แม่เห็นหาหาได้เก่าหาก็ได้หาหาสินะ
หาหาก็ได้เก้าหาก็ได้นะคะเนาะ
เบิ่ง อืมอ่าเออ
เขียนหนึ่ง
แต่ว่าข้างล่างนี่เป็นรูปหัวใจเนาะ
แม่นหนึ่งเก้าห้าหรือเจ็ดเก้าห้าเนี่ยแหละเนาะ
เออ แม่ว่าเป็นหนึ่งเก่าหา
เห็นเดินระบอก
หนึ่งเก้าห้าบอกคุณ
เออ
เห็นเดินระบอกค่ะแม่
พอแม่มาแม่ก็เห็นก็ไปเอิ้นหมู่มาเบิ่ง
ไม่เห็นค่ะ เป็นหนึ่ง
อ๋อ
นะ
ห้าห้าหนึ่งเก้าห้าเหรอคะ
บ่ โอ
หนึ่งห้าห้าหนึ่งเก้าห้าเหรอคะ
้
แต่ว่าหนึ่งเก้าห้าเขาจะเอาห้าห้าก็ได้
อืม จ้ะเอาสองตัวเนาะ
มันก็ขายแต่ว่ามันคือเก่าแห้งแต่ว่าทั้งข้างหลังน่ะมันหาแล้วนะเนาะ
มันห้าแล้วเนาะ
แมนค่ะห้าเลยเนาะ
ห้าห้าสองตัวจ้าจ้า
จ้าโชคดีค่ะจ้าโชค
ก่อนนะ
จ้าค่ะขอบคุณค่ะ
ดีค่ะแม่อ่าเดินทางปลอดภัยค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า
จ้า
อยู่
หนูอยู่อยู่แถวนี้แหละค่ะ
อ่า
จ้ากล้วยไม้หูช้าง
จ้ะ
บ่
กล้วยไม้หูช้าง
อืมคุณแม่เขาบอกว่าเมนมองเห็นตัวไหนนะเก้าห้าหรือห้าห้าเนาะ
ที่ เก้าห้าห้าหรือห้าห้าหรือหนึ่งห้าห้าก็ว่าอย่างนี้เมื่อกี้นะ
เพราะว่าตัวหนึ่งไทยก็ได้
จ้ะ
และเป็นเลขเก้าก็ได้
เป็นเลขเก้าก็ได้
เป็นเลขห้าก็ได้เนาะเนี่ยมองเห็นหลายตัวนั่นนี่
ใช่
ในตัวเดียวกันอะมองเห็นหลายตัวนะ
แต่ แต่เขาก็จะเน้นเก้าห้ากับห้าห้าเมื่อกี้น่ะที่เขาบอกถ้าไอเนี่ย
อืม
ห้าห้าก็สองตัวเก้าห้า
เออ
ส่วนตัวข้างล่างก็ ไม่รู้เป็นรูปอะไรข้างล่าง
เป็นรูปหัวใจนะเอ็ดบันีมองเห็นเป็นรูปหัวใจ
เป็น เป็นเป็นรูปหัวใจเหรอ
ค่ะ
ตัวเลขขึ้นที่ กล้วยไม้เนาะ
กล้วยไม้เนาะแปลกมากเลยเนาะข้างหลังข้างหลังกระท่อมอ่ะ
กล้วยไม้ ข้างหลังกระท่อม
ข้างหลังกระท่อมของหลวงปู่สวงนะคะ ชัดเจนเลยเนาะ
ชัดเจนเลยค่ะ อืม
จะลองจับดูแล้วมันเป็นยังไง เดี๋ยวลองจับดูก่อน
จะลองจิ้มดู
ลองจิ้มดูเนาะมัน
ว่ามันจะลบไหม
ใช่ อ๋อนี่มันนี่ยังไงนี่ถ้าเราทำเนี่ยมันก็ได้ไง
อืม
แล้วมันขึ้นมาเองมันเป็นเอง
เอง เพราะถ้าคนทำมันไม่เป็นอย่างนั้นนะเนาะ
ใช่
ถ้าคนทำมันก็ต้องมีขุยมันออกมา
ใช่นี่เป็นขุยอันนี้ไม่มีขุยเนาะ
ไม่มีขุยออกมาเพราะว่ามันเป็นของมันเอง
เนี่ยที่แอดมินรูปรูปเมื่อกี้เนาะมันจะเป็นขุยออกมาติดไว้อย่างเงี้ยเนาะ
จ้ะมันจะเป็นขุยถ้าคนทำมันจะเป็นขุยออกมาติดอยู่
ค่ะ
มัน
อันนี้แสดงว่าขึ้นเองเนาะเกิด
ขึ้นเองเป็นเอง
มาเนาะ เป็นเอง
เป็นเองโดยธรรมชาติ
อืม
ที่หลวงปู่ให้ <laughs> อันนี้เราก็คิดไปเนาะ
ค่ะเพราะว่าปู่อาจจะให้ปริศนาก็ได้
เนาะเพราะว่า
แล้วที่เอ่อต้นมะขามคุณแม่เห็นตัวไหนบ้างนะเมื่อกี้
ต้นมะขามเห็นเป็นสามเจ็ดห้าสาม
สามเจ็ดห้าสาม
จ้ะ
แล้วก็เห็นอยู่นี่ก็เป็นห้าห้า
ห้าห้าเก้าห้า
เออห้าห้ากับเก้าห้าหรือหนึ่งห้าห้าอย่างนี้เหรอ
จ้ะหนึ่งห้าห้า หนึ่งเก้าห้าที่คุณแม่จากอุบลก็เห็นเมื่อกี้
ค่ะได้โชคเรื่อยเนาะ
จ้ะเขาก็ได้โชค
ถูกบ่อยนะคะ
ถูกถูกเรื่อยๆถูกบ่อยๆของเขานะคะแต่เขาก็ไปแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะเพราะว่ารีบต้องไปอีกหลายจุด
หลายที่
อีกหลายจุดหลายที่เพราะว่ามากราบไหว้หลวงปู่นะคะ
ไม่ได้รูป
ไม่ได้รูปเลยก็เห็นเหมือนข้างบนกระท่อมก็ว่าบนกระท่อมเขาก็เห็นอันนี้เราไม่ได้ถ่ายตอนที่อยู่บนกระท่อม
อ๋อบนกระท่อมนี้ใช่ไหม
จ้ะเขาบอกว่าเห็นเห็นเขาพูดว่าเห็นเห็นตัวเดียวกันกับบนกระท่อม
อืม
อืมอันนี้นะตัวที่เขาเห็นนั่น
ใช่
สามเจ็ดห้าสาม
สามเจ็ดห้าสามเนาะสี่ตัวเนาะ
สี่ตัวแต่มันก็เหมือนสามตัวแล้วเราเอาสามเจ็ดห้าเจ็ดห้าสามก็ได้เนาะอันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมลองดูว่าเห็นเหมือนกับคุณแม่ที่มาจากอุบลหรือเปล่านะคะ
แต่แอดมินมองเห็นเป็นห้านะตรงนี้นะแต่คุณแม่เขามองเป็นเห็นเป็นสามเนาะ
เป็นสามเนี่ยนะตรงเนี้ยสามเป็นสามสามเจ็ดห้าสามเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาไม้มาชี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
เจ็ดใหญ่ใช่ไหมนี่
เจ็ดใหญ่นะนั่นนะเนี่ย
ในชี้หมายซิมิวเจ็ดตรงไหน
นี่เจ็ดตรงนี้
ฝั่งโน้นบอก
นี่นี่เจ็ดตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยนี่มาอย่างงี้เจ็ดนะที่คุณแม่เขาชี้บอกนะนี่มาอย่างงี้
แต่แอดไม่ได้เห็นตรงนี้นี่
นี่
นี่เจ็ด
นะ
นี่เจ็ดใหญ่
คุณแม่คุณแม่ก็เห็นสามตรงนี้เนี่ยเนี่ยสามแล้วก็เจ็ดห้าแล้วก็นี่ตรงนี้สาม
เออเนาะมองเห็นไม่เหมือนกันอ่ะ
เห็นไม่เหมือนกันนะคะ
แล้วตาตาคนมองเห็น
จ้ะสามเจ็ดห้าห้านะเป็นห้าตัวใหญ่
แอดมินีมองเห็นเป็นสองตัวนะห้ากับเจ็ด
นะ
ตรงนี้ห้าแล้วนี่เป็นเจ็ดแค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่คุณแม่ก็มองเห็นเป็นห้าสามเจ็ดห้าเนาะ
สามเจ็ดห้าสาม
สามเจ็ดห้าสาม
อืมสามเจ็ดห้าสาม ก็ให้ท่านผู้ชมลองมองว่าเห็นเหมือนกันไหมแต่เลขห้าของเขาตัวใหญ่นะ ห้าเขาตัวใหญ่ ค่ะจะมาสรุปตัวเลขให้กับท่านผู้ชมนะคะ ของคุณป้าผู้โชคดีจากอุบลนะคะ ถูกมาตลอดนะคะ ตัวเลขที่คุณป้าเห็นที่ต้นมะขาม หลังกระท่อมของหลวงปู่นะคะ ก็เห็นสี่ตัวนะคะ สามเจ็ดห้าสามนะคะสามเจ็ดห้าสามอันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมลองไปตัดเล่นดูนะคะ สามตัวก็ตัดสัก สามเจ็ดห้า สองตัวก็สามเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดห้าห้าเจ็ด ห้าสามสามห้าและก็สามสามนะคะ ถ้าจะตัดเล่นนะคะ และ ก็เห็นที่กล้วยไม้นะคะ กล้วยไม้หูช้างนะคะ คุณป้าก็เห็นเป็นเลข เก้าห้าห้าหนึ่งห้าห้าแล้วก็เก้าห้า ห้าห้านะคะ อันนี้ก็ เป็นตัวเลขที่คุณป้าจากอุบลนะคะ ผู้โชคดี ถูกมาตลอดเลยนะคะ ที่เห็นที่ต้นมะขาม แล้วก็ กล้วยไม้หูช้างอยู่ข้างหลังกระท่อมหลวงปู่นะคะ ก็ นำมาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ดูเป็นแนวทางนะคะสำหรับตัวเลขที่ต้นมะขามในวันนี้นะคะ แล้วก็กล้วยไม้หูช้างนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทุกครั้งนะคะ วันนี้แอดก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้ากับ แนวทางใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ